เนี่ย
เป็นวิดีโอเทป
คือวิดีโอเทป
เฮ้ยโอ้โห packaging แม่งน่าสนใจ
อ่าอ่าเนี่ย รู้จักเปล่าซอยรู้จักเปล่า
รู้ผมทันผมทัน
<laughs> ทันว่า
ทันทันก่อนซึ่งเมื่อก่อนเราถ้าถ้าย้อนไปสมัยเด็กๆเนี่ยไอตัวเรียกแขกของเรามันก็คือไอตัวพวกนี้แหละ
ใช่
ไซ เอส ที
อ่า
หรือว่า
อ่าอ่าอ่าเหมือนยาน เอส ทีเหมือนหุ่นเอสทีเสร็จแล้วพอเล่นไปว่าเฮ้ยตัวนี้มันประกอบได้มันเหมือนในหนัง
อ่ายานเอสทีแบบ อะไรอย่างนั้นมากกว่า เฮ้ยทำไมของที่บ้านแม่งประกอบไม่ได้วะ
<laughs> เออต้องเอาตัวนี้อ่า
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันประกอบไม่ได้เสร็จเราต้องไปตามหาตัวที่มันประกอบได้
ใช
อัน่นี้จุดเริ่มต้น
อืม
ของ ของความบรรลัยใน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่า
ยินดีต้อนรับสู่ช่อง
RoboCafe ครับ by Thai Collector นะครับ
ครับวันนี้ แกะเว้ยแกะ
แกะแล้วเหรออ่าแกะก็แกะ
<laughs> อ่า
อันนี้
อันนี้อะไรอะไร
อ่ามันคือ Thunder Megazord
อืม
อ่า Dairanger ฉบับ
อืม
Power Ranger
ใช่
แต่ตัวเนี้ย ผมไม่รู้ว่างานมันเป็นยังไง
อ่าเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันคืออะไร
พี่ฟงเขาอยากแกะคือเอาง่ายๆว่าเขาอยากเล่นแหละ
เออ เออ
แต่ทีเนี้ย
ไม่มี
เขาแกะคนเดียวไม่มีคนคุยด้วย
คน ไม่มันไม่มัน เออ
<laughs> ก็เลย อยากมาลองแกะดูอยากจะรู้ว่ามันเป็นงานงานมันเป็นยังไง
ใช่
คืออย่างนี้ อันเนี้ยบอกเลยนะ งาน Power Ranger อ่ะ
อืม
อ่าปกติจะของซาบันถูกไหม
ใช่ใช่แต่อันนี้
แต่อันเนี้ย <coughs> ของเล่นอ่ะเป็น Hasbro ละ
คือ
ซาบัน
ขายขายธุรกิจ
อ่าไปให้
ให้ Hasbro ไปละ
Hasbro เป็นคนทำละเพราะปกติจะเป็นบันไดบันไดอเมริกา
อ่า ใช่ใช่
อ่าตอนนี้กลายเป็น Hasbro ละ
เฉพาะขายเฉพาะที่อเมริกานะงานตัวนี้มันมันเฉพาะที่อเมริกา
อ้าวพี่ขายอเมริกาพี่ได้มาอยู่เมืองไทยได้ไง
อ่ามีมีช่องทางมีช่องทาง
<laughs>
เจอป้ายยาอะไรเงี้ย อ่ะแกะเลยดีกว่า
อ่ะพี่จะแกะด้านไหนพี่จะแกะข้างบนหรือพี่จะแกะข้างล่าง
จริงๆมันจะมีแกะด้านนี้นะ
อ่า
แกะด้านไหนดีวะ
เอารักษากล่องก็ได้อ่ะเดี๋ยวผมเตรียม
รักษากล่องก่อนแล้วกันนะ
ผมเตรียมคัตเตอร์ให้อ่ะ
อ่า
เนี่ยสายดมชอบลังเลเนี่ยสายดมเนี่ย
<laughs> เออ อ่า
สรุปเปิดมา
ต้องต้องต้องเปิดให้คมๆอีกไหมเนี่ย
ไม่ต้องแล้วพี่
กล่อง
สรุปเปิดเปิดมาเปิดไม่ได้สรุปต้องฉีกข้างล่างอยู่ดี
เฮ้ยอย่าพูดเป็นลางดีว่า
<laughs>
อย่างนี้เว้ยเนี่ย
เป็นวิดีโอเทป
คือวิดีโอเทป
เฮ้ยโอ้โห packaging แม่งน่าสนใจ
อ่าอ่าเนี่ย รู้จักเปล่าซอยรู้จักเปล่า
รู้ผมทันผมทัน
<laughs> ทันว่า
ทันทัน
ไม่ใช่ไม่ใช่รุ่น วี ซี ดี นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เนี่ยวิดีโอเทปม้วนเทปเลยม้วนเทปที่ใช้ดูกับวิดีโอเลยนี่
เออ รุ่นใหม่ไม่รู้จักแล้วไปรุ่นรุ่นใหม่
นี่
เด็กรุ่นใหม่ไม่รู้จักหรอก
ม้วนเทปที่ใช้ ดูกับวิดีโอเลย
เออ
อ่าแล้วทีนี้
เออ อ่า
ทีนี้มันจะเขียนเลย Thunder Megazord เลยแล้วก็เป็นตัวว่าโอ
อ่า มันก็คือ Thunder Megazord ก็คือ
้
Dairenoh
ใช่
ใช่ไหมเฮ้ยมันได้อารมณ์นะ
packaging packaging น่าสนใจมาก
มันแพ็กเกจมันใช้ได้เลยเนี่ยเออ
ใช่ใช่ใช่
อ่าเรามาดูข้างในเลยดีกว่า
โอ้ อ่าเราเปิดดูข้างใน
เอาเลยสอย ช่วยแกะเลย
แกะออกมา ผมนึกว่าอะไร ทุเรียน เจอกระดาษสาอย่างนี้ไว้
เฮ้ยเอาง่ายๆกันอย่างนี้เลยเว้ย
ใช่
สุดยอดเลย
โอ้โหไม่มีแพ็คพลาสติกไม่มี อะไรเลย
มันมันอารมณ์ไอ้นี้เปล่าสอยไอไอของ Transformer มันจะมีอะไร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 เซเว่นเซเว่นอ่ะ
เดี๋ยว ไม่ใช่พี่ คือ Transformer ต่อให้เป็นแพ็คก็ไม่ใช่กระดาษสา อุตส่าห์
เฮ้ยต้น
อุตส่าห์ชม
สอยอันนี้เขาบอก limited นะเว้ย
โอ้อุตส่าห์ชม packaging ดีพอเปิดหุ่นออกมาเจอกระดาษสาก็ไปฮาเลยอ่า
เออ อ่าสอยดูดิเป็นไง ไง จุดขยับจุดขยับเยอะไหม
ดีกว่า ดี เอ็กซ์ นิดนึงจุดขยับ ดีกว่า ดี เอ็กซ์ นิดนึง
แค่นี้แหละจบเนาะ ขยับแขน ขา
D ดี เอ็กซ์ ขยับอย่างนี้ไม่ได้นะ
อ่า อ่าอ่านี่ขยับขาได้นะเว้ย
อ่า ดี เอ็กซ์ ขยับอย่างนี้ไม่ได้นะ
แต่ข้อข้อพับไม่ได้ได้แค่ทั้งทั้งไหล่ใช่ไหม
อ่า
หมุนหมุนตัวได้ปะ
หมุนตัวไม่ได้พี่หมุนได้อย่างนี้
อ๋อ
อ๋อดึงดาบได้ดึงดาบได้ดึงดาบได้
เออโอเคเป็นไง
อ่าบอกเลยว่า Hasbro จริง
อืม คือทำมาเพื่อให้เล่น
ยาง ยางพลาสติกเป็นพลาสติก
อืม
ยางเป็นยาง
อืม
สไตล์ Hasbro เขาเป็นอย่างนี้อ่าการลงสี
อืมอืมอืม
การลงอะไรก็คือ
อืม Hasbro
การลงสีนี่เหมือนของเล่นจีน
เออ ผิดผิดหวังนิดนึง
มาก ทั้งตัวดีอยู่อย่างเดียวคือแยกขาได้
แค่นั้นแหละ
ก็ก็ อันนี้คงคงเดี๋ยวผมบอกก่อนอันเนี้ย Hasbro คงไม่ได้
เขา
ทำออกมาเป็น เป็น ถึงขนาดดีถึงขนาด ดี เอ็กซ์ หรือว่า
อ่าไม่ไม่ไม่คือคือเน้นแบบ
ต้องต้องสวยต้องอะไร
เหมือน
ผมว่าน่าจะเป็นของสะสมมากกว่า
อ่าประมาณอารมณ์เหมือนไอ มันมีอันนึงอะ
ดูอย่าง
Sector Seven หรืออะไรปะ
อ่า
ใช่ไหมที่มันจะมีแพ็คอะไรเซเว่นเซเว่นอะที่มันจะเป็นตัวแบบไม่ได้สวยแต่แม่งขายดีอะ
มั้ง อืม
ใช่ไหม
ใช่ใช่น่าจะประมาณนั้นเหมือนเป็น
อืมประมาณให้มันยืนอยู่ในธีมเดียวกัน
ผมมองว่าเป็นประมาณพวก legend อะ
อืม
ตำนานหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตั้งแบบ
อ่า อ่าอ่า ไม่ต้องตัวใหญ่มายืนรวมๆกัน
รวมๆกัน
คือพี่เชื่อว่าถ้ามันออกมาแบบ ครบทุกตัวตอนนี้มัน wave แรกที่มันบอกว่ามันออกมาสี่ตัว
อืม
แล้วมันบอกเดี๋ยวจะมีออกมาอีกสี่ตัว อีแต่สี่ตัวที่สองเนี่ยมันยังไม่ได้เปิดตัว
อืม ก็
มันก็คงจะเป็นพวกไอ้ Power Ranger ทั้งหลายที่เขาออกมา
ใช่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 
ถ้าเอามายืนรวมๆกันมันก็ดูอาจจะมีอะไรนิดหน่อยอ่ะเออ
ก็คือ เรากลับมาเราจะบอกว่า ทั้งทั้งกล่องเนี่ยชอบใจ แพคเกจจิ้งอันนี้อยู่อย่างเดียว
เออ ใช่ไหมดู
จริง
ดูเฮ้ยมันไอเดียดี
ชอบใจ อืมก็ตัวนี้ก็ไม่มีอะไร มันเป็น อ่าหุ่นที่เอาไว้ตั้งโชว์
อืม
อย่างนั้นละกันคือเหมือน
น่ะ
Hasbro จะทำมาเพื่อเป็น ตำนานหรือ
ถ้าเกิดมาอ่าอะไรประมาณนั้นแหละเออ
อะไรอย่างเงี้ยแต่ผมว่านะเด็กคงชอบนะ
อืม เออ
เด็กคงชอบผมว่าเด็กคงชอบ
อ่ะ อาจจะเรียกเรียกน้ำย่อยจากเด็กก่อน
อืม
พ่อแม่รุ่นเก่ามีตัวนี้เฮ้ย ไม่แพงเท่าไหร่ซื้อให้ลูก
ถูกต้อง
พอลูกเล่นเสร็จลูกจะลามต่อไปตัวที่ประกอบได้เป็นเลกาซี่
ขยับไซส์ อันนี้อันนี้อันนี้
<laughs> ใช่ใช่ใช่
จะเป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรตัวเรียกแขก
เออตัวเรียกแขกตัวเปิดโลง
ใช่ตัวเรียกแขก
เออ เออ
ซึ่งเมื่อก่อนซึ่งเมื่อก่อนเราถ้าถ้าย้อนไปสมัยเด็กๆเนี่ยไอตัวเรียกแขกของเรามันก็คือไอตัวพวกนี้แหละ
ใช่ใช่
ไซส์ เอส ที
อ่า
หรือว่า
อ่าอ่าอ่าเหมือนยาน เอส ทีเหมือนหุ่นเอส
อ่ายาน เอสที แบบ
ที เสร็จแล้วพอเล่นไปว่าเฮ้ยตัวนี้มันประกอบได้เหมือนในหนัง
อะไรอย่างนั้นมากกว่า เฮ้ยทำไมของที่บ้านแม่งประกอบไม่ได้วะ
<laughs> เออก็ต้องเอาตัวนี้อ่า
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันประกอบไม่ได้เสร็จเราต้องไปตามหาตัวที่มันประกอบได้
ใช
อัน่นี้จุดเริ่มต้น
อืม
ของ ของความบรรลัยในการตามของเล่นแล้วกันเอานี้
โอเค
เราเรียกสเกลเราเรียกสเกลว่าจุดเริ่มต้นแล้วกัน
สเกลเริ่มต้น
นะ เออสเกลเริ่มต้นคือ
beginner ของความบรรลัย
คือ อ่า ไอสเกลเนี้ย บันไดทำมาก่อนแล้ว
เออ
กันดั้มพวก เอช จี ทั้งหลายนั่นนะอันนั้นนะคือความบรรลัยของกัน
ใช่ไหม เสร็จแล้วคนก็จะลามไป เอ็ม จีถูกไหม
ถูกต้อง
เสร็จไป พี จี ต่อ
ถูกต้อง
อืม
อ๋อผมผมคิดการตลาดออกแล้วว่าทำไมถึงทำเอชจี
อ่า เป็นเทคนิคเนาะเออเอชจี
ออกมาก่อนอันนี้มันเป็นเทคนิคเลย
มันถูกแต่ มันขาดนิดนู่นหน่อยแต่
โอ้ขาดขาดเยอะเลยพี่ขาดเยอะเลย
เออ
เอช จี ขาดเยอะเลย เอช จี ขาดเยอะเลย
แต่มันได้อารมณ์ไงมันก็ จริงๆตัวนี้มันก็เหมือนอารมณ์ เอช จี เนาะ
ถูกต้อง
เออ แล้วถ้าอยากได้ดีก็ไป
เอ็ม จี
เอ็ม จี ไง
อ่าถ้าอยากอยากแบบ แยกร่างได้อะไรได้ก็
อะไรอืม
กระโดดไปเป็น ดีเอ็กซ์
ดี เอ็กซ์
หรือไม่ก็เป็น เอ็ม จี หรือไม่ก็เป็นพี
อืม
จี ไปเลยอะไรเงี้ยถ้าเป็นถ้าเป็นพวกกันดั้ม
ใช่อะไรประมาณนั้นโอเค
อ่าก็เป็นสเกลมาตรฐานแล้วกันสเกลเรียกน้ำย่อย
โอเค โอเคโอเค
เริ่มจากความเริ่มจากความพังในชีวิตก็คือจากตัวพวกนี้แหละโอเคพี่
โอเคครับไงก็ฝากกด
ไลค์กดแชร์
ไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ
Subscribe ด้วยช่อง RoboCafe by Thai Collector ด้วยนะครับ
โอเคครับผม
โอเคครับงั้นขอบคุณมากขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ